สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกันดาพาลุยพากินนะคะ คลิปนี้กันดาจะพามา ทดลองค่ะทุกคนทดลอง เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำโบผูกผมกันนะคะ โดนัทมัดผมเนาะ แบบนี้เลยค่ะ จะมาทำให้ดูว่าวิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เขาทำกันยังไง ใครที่มีเศษผ้าอยู่ในมือนะคะ
เออ
ทดลองทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
โอ้แต่คริสต์มาสถึงไม่ทำให้เลยบอก
นี่ค่ะเราก็มีเศษผ้าอยู่ แต่ว่าความกว้างไม่พอนะคะ ความกว้างไม่พอ เศษผ้านี้ความกว้างอยู่ที่3นิ้ว เราต้องการประมาณ4นิ้วหรือ4นิ้วครึ่งนะคะ ความจริง3นิ้วนี่ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่มันก็จะเป็นเส้นเล็กๆ แต่อยากได้เป็นโบ เป็นโดนัท วงใหญ่ๆนะคะ ก็เลยต้องทำการต่อผ้าก่อน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ใครที่มีเศษผ้าอยู่ในมือนะคะ แล้วกำลังหาวิธีทำ ก็มาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ของกันดานี่จะเป็นแบบว่า เป็นเศษผ้าที่แบบว่าความกว้างไม่พอนะคะ ต้องการความกว้าง4นิ้วครึ่งหรือว่า4นิ้วนะคะ ความกว้างที่มีตอนนี้มีแค่3นิ้วก็เลยกันดาก็เลยต้องต่อผ้าค่ะ หรือใครจะใช้ความกว้างแค่3นิ้วก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ทดลองทำดู ความยาวก็จะเอาอยู่ที่ประมาณ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งอยู่ที่ประมาณ10นิ้ว ก็คือความยาว จากหัวสุดท้ายก็ประมาณ20นิ้วค่ะ หรือใครต้องการวงเล็กก็ลดได้ตามนั้นเลย ต่อแล้วนะคะ นี่ค่ะความกว้างจะได้อยู่ที่4นิ้วครึ่งประมาณนะคะ เราจะทำ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ4นิ้วครึ่ง ใช้ผ้า2ชิ้นมาเย็บต่อกัน ถ้าใครมีผ้าความกว้าง ได้แล้วก็คือไม่ต้องได้ต่อผ้าเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับ ประกบค่ะ ผ้าหน้าดีชนหน้าดีแบบนี้ แล้วเราก็จะเย็บนะคะ เราจะเย็บ นี่ค่ะ เราจะเย็บตรงนี้ค่ะ เย็บล็อกไว้เลย เย็บต่อไว้เลยนะคะ
นี่จะถ่ายวิดีโอ กระจายกระจายมันโลด
ไปค่ะ ไปเย็บกัน เย็บตรงนี้นะคะ ตรงลงมาสุดปลายผ้าเลย ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และคลิปต่อๆไปค่ะ ช่องกันดาก็มีหลายเรื่องหลายราวนะคะ ทำงานบ้างไปเที่ยวบ้าง กินบ้างนะคะ บางทีก็พาเข้า สวนเข้าไร่นะคะ ไปทำไร่ทำนาก็มี นี่ค่ะเราเย็บเสร็จแล้ว ยางนะคะ วันนี้ไม่มียางสวยๆนะ ก็เลย อันนี้คือแบบทำให้ดูเฉยๆเนาะ เป็นแนวทางคร่าวๆค่ะ เห็นไหมทุกคน ทางนี้เป็นทางที่เราเย็บไว้นะ เราจะเอายางสวมไว้ตรงมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมาพับประกบกัน นี่เห็นไหมคะ แยกออก สองชิ้นนี้พับม้วนลงค่ะ แล้วก็เอาสองชิ้นที่เหลือด้านข้างนะคะ มาเย็บติดกันนะคะ เห็นชัดไหมทุกคน ให้ดูใหม่นะคะ ชัดๆ ใกล้ๆ นี่จับประกบกันแบบนี้ จับผ้าชิ้นใน ประกบกัน แล้วก็ม้วนลงค่ะ เก็บไว้ข้างในนะคะ เราจับผ้าชิ้นนอกมาเย็บติดกันนะคะ นี่เย็บเลยนะคะ เย็บตรงที่เราจับไว้ แล้วก็เย็บไปให้สุดค่ะ มาลงมือเย็บกันเลยค่ะ ทำไปช้าๆ ทำไปด้วยกันนะคะ ลองหัดทำดูนะคะ ก็คือแบบทำง่ายมากๆเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าเส้นผมบังภูเขามากเลยนะคะ หาวิธีทำมาตั้งนานแล้ว มาได้วิธีนี้คือง่ายสุดแล้วค่ะ แล้วก็เร็วด้วย ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ มันภาพมันไม่ค่อยชัดเนาะ เปิดไฟเบาไฟนิดนึง นี่ค่ะ จับประกบจัดผ้าข้างในให้ดีนะคะ อย่าเย็บโดนผ้าข้างในนะ ให้เย็บแค่โดนแค่2แผ่น2ชิ้นข้างนอกตรงนี้นะคะ เย็บไปเลย เย็บยาวไปเลยนะคะ เย็บไปจนสุด ก็คอยจัดผ้าข้างในด้วย สำหรับมือใหม่หัดเย็บนะคะ มือใหม่หัดเย็บ มือใหม่หัดทำ ใครที่อยากลองทำใช้เอง มีเศษผ้าอยู่นะคะ ลองทำดูนะ เห็นไหมทุกคน เนี่ย เราก็จะดึงค่ะ เย็บไปได้พอประมาณ ก็เราก็จะจับตรงเนี้ย ตรงหัวที่เราเย็บไว้ตรงทีแรกค่ะ ยัดเข้าไป ก็ลอกออกไปเรื่อยๆ ทำเหมือนเราลอกไส้ไก่อะค่ะ แต่ว่าเราเย็บไปดึงไปนะคะ มันก็เลยจะ เดี๋ยวพอดู เดี๋ยวขอรอดูตอนจบนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ พูดไปก็ลิ้นพันกัน ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ ใครที่คิดจะทำก็ลองทำตามได้เลยค่ะ มีเศษผ้าในมือก็ลองทำตามได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อที่เราจะได้เจอกันในคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะดึงไป จับม้วนเข้าไป จับตรงนี้ม้วนเข้าไปนะคะ ม้วนให้มันไหลออกไปอีกด้านหนึ่ง ดึงออกไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้เย็บได้เนาะ เหมือนเราทำเหมือนลอกไส้ไก่เลยค่ะ เหมือนเย็บไส้ไก่นะคะ เย็บไปเลย ใหม่ๆ คนที่อาจหัดทำใหม่อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ทำไปเดี๋ยวก็จะชินมือค่ะ อย่าลืมย้ำด้วยนะคะ เผื่อเวลาเรา ดึงย้อนออกมามันจะได้ไม่หลุดค่ะ นี่ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเห็นไหม ทุกคนเราจะเหลือรูไว้นิดนึงนะคะ เย็บไม่สุดนะ เหลือรูไว้ เราก็จะดึงออกมาเลยค่ะ จับเนื้อข้างในดึง กลับด้านออกมา ให้ด้านนอกมันออกมา แล้วก็ให้รอยตะเข็บเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ ดึงค่ะ ดึงค่ะ เย้ เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม ง่ายมากเลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่อยากทดลองทำนะคะ หรือว่าหาวิธีทำอยู่ว่าจะทำยังไงดี ลองวิธีนี้ดูค่ะ ง่าย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูอยู่ตรงนี้แล้วก็เก็บค่ะ เก็บโดยการ เราจะใช้เข็มสอยก็ได้ หรือว่าจะใช้จักรเย็บก็ได้นะคะ แต่กันดาวันนี้ขอเป็นจักรเย็บเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เย็บปิดรู เย็บปิดรูให้เรียบร้อย อย่าลืมย้ำหัวท้ายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครชอบผ้าลายไหนสีไหนก็ลองทำดูเลย ใครที่ทำแล้วออกมาเป็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ มาคอมเมนต์ให้ดูให้ฟังใต้คลิปด้วยว่า ทำแล้วเป็นยังไง ทำออกมาแล้วได้เหมือนกันหรือเปล่า นี่ค่ะแบบนี้เลย ง่ายไหมทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเอง แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง เป็นเศษผ้าค่ะ เศษผ้าเล็กๆน้อยๆก็มาเย็บต่อกัน แล้วก็เอามาทำเป็นโบผูกผมได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นไงคะทุกคนสวยไหม ทำง่ายมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ